ดีพี่น้องทั้งหลายนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโครนอสกันนะครับนะ โอเค โครนอสนะเป็นสไตล์สีทองนะครับนะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ มี skill กดนะครับนะ โอเค เราจะมาดูจากการต่อย เอ็ม วัน ก่อนแล้วกัน อืม ต่อย เอ็ม วัน นี่นะครับ อีกรอบหนึ่ง แล้วหมัดแรกนะครับ ออกสองข้างนะครับ สลับกันออก แล้วก็ดูว่าหมัดขวาฟืบ หมัดขวาก็สลับกันออกเหมือนกันครับ แล้วก็มี skill นะครับ Falcon หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าเฮ้ยผมจะบอก trick ให้กันนะ trick trick ในการรีรี skill ให้เร็วนะครับ มีอยู่สองวิธี วิธีแรกคือการ ที่จริงไม่ใช่สองดีจะเป็นสาม skill แรกวิธีแรกนะคือการ ต่อยแล้วนะครับนะ ต่อยแล้วเออเขาเรียกว่าอะไรติดเคาน์เตอร์นะครับนะ เดี๋ยวรอมันต่อยมาก่อน ต่อยแล้วติดเคาน์เตอร์ดิ เนี่ยครับต่อยติดเคาน์เตอร์มันจะลดนะครับดูใหม่นะ นี่ วิธีสองคือการหลบ perfect dodge ครับ หลบ perfect dodge เฮ้ยเหี้ยแม่ง perfect ไม่ได้เลยดิ ก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเป็นการหลบ perfect dodge นะครับแล้ววิธีที่สามคือคือการกดท่าการกดท่านี่จะดีที่สุดเพราะว่ากดท่ามันจะรีเร็วด้วยครับ อืม นี่แหละ แล้วก็นะนะต่อมาเลยคือ skill ของโครนอสนะครับนะ อย่างที่เรากดนะโครนอสได้เข้าสู่สถานะโฟกัสนะครับนะ ภาพก็จะเป็นแบบมัวๆอย่างเงี้ยครับมันหยุดเวลาแล้วเวลาต่อยก็จะรัวมากครับ นี่แหละครับ ดูที่ โอเคแล้วก็เวลานะครับก็ตามหลอดข้างล่างนะหลอดข้างล่างหมดก็ skill ก็หมด แล้วข้อจำกัดของ skill นี่คือห้ามโดนต่อยโดนต่อยนี่จบเหเลยนะ โดนต่อยก็จบอะแค่นั้นแหละ นะนะ นี่ดูดูกดท่าแล้วรีเร็วฟื้ แล้วส่วนตัวผมจัดให้โคนอสเนี่ยเป็นมัดที่ค่อนข้างจะดีนะ ด้วย skill R ของเขานะครับ skill R ของเขานี่หลายคนอาจจะมองว่า โอ้ปรีครับมันกระจอกงอกง่อยมากเลยอะพี่มันโดนต่อยนัดเดียวก็จบแล้วใช่ครับแต่ ความจริงมันอย่างหนึ่งนะครับดูครับ อีฝั่งอีฝั่งต่อยมาครับกดปึ๊บ อีฝั่งจะ stun แล้วต่อยสวนได้โอ้ นี่ครับความโกงของโคนอส แต่อย่าโดนต่อยแล้วกันโดนต่อยปุ๊บหลุดเลยนะ แล้วก็นำนะ ulti ก็ รอไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยรอ ulti ก่อนไอ้สัส
น้อง 続くような青の季節は四つ並ぶまだこの前を遮るものは何もない。明日からと寂しくれを半。